สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องหมู่เฮาจาวเหนือนะครับ วันนี้ก็เป็นวันช่วงสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปรดน้ำดำหัวพ่อกับแม่นะครับ เนื่องจากก็ต้องอยู่แต่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมารดน้ำดำหัวให้พ่อแม่อวยพรผ่านโทรศัพท์ของเราเองนะครับ ฮัลโหล ครับ แม่ ครับ วันนี้บ่ได้ปิกบ้านกับดำหัวผ่านโทรศัพท์มาเนอะสองคน ครับ แม่ ครับหันกันนะ ครับ ขอปันปอนเนอะตัว ครับ
เจ็บปีน้อง
ครับ
นี่ละเด้อ
ครับ อีปอดเหรอ
พ่อที่หนู
ปันปอนนึกกำกัน ครับ ครับ
อีหวากาลูกนะลูกเด้อ
ครับ
ดีไม่ชู
ครับ
เจ็บปีน้องลูกเมียเนาะ
ครับ วันนี้ไปละช่วงนี้หยุดนะแก ครับ ครับ รอสถานการณ์ยังดีขึ้นกับก้อยฟิก ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวไปหนึ่งได้อย่าโทรไปหาใหม่เด้อ สักคำหนึ่งครับ
ดีไม่ชูจะลูกเด้อ
ครับ
สองคนนะละเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นการดำหัวผ่านโทรศัพท์ของเราเองนะครับ ท่านถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่ได้กลับบ้านก็สามารถมารดน้ำดำหัวผ่านโทรศัพท์ของเราเองก็ได้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวกันครับ สวัสดีครับ